ให้เสียงภาษาไทยโดย Paradox ไทยแฟนดับ
เซนเซนดูนี่ดูนี่ เอ้ย
โอ้ เป็นไงหนู
สบายมาก
เออ ก็เรื่องที่เกิดขึ้นไม่นานมานี้ เราต้องเลิกทำแบบนั้นได้แล้วล่ะ
หืม
เราต้องเลิก reset timeline สักที มันอาจจะเกิดเรื่องที่เราไม่คาดคิดขึ้นก็ได้ ถ้าขืนทำต่อไปอ่ะนะ ลองคิดถึงความน่าจะเป็นนั่นสิ ยิ่งเราไปยุ่งกับไทม์ไลน์มากเท่าไหร่ สิ่งเลวร้ายอาจจะตามมาก็ได้ สิ่งที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้น ยังไงก็ช่วยจับตาดูสิ่งผิดปกติด้วยอะไรกันนะ
อืม
ยังไงก็ถ้าต้องการหาแหวนให้พับเลยก็เดี๋ยวฉันจะหามาให้เองแล้วกันนะ โอเค บาย
อืม อืม เอ๊ะ
คาร่า
ได้เก็บตัวทดลองที่ผิดพลาดพวกนี้ก็สนุกเหมือนกันนะ ฉันต้องการพลังปฏิภาณของเธอเพื่อที่จะได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง และหน้าแปลกที่เหล่ามอนสเตอร์นั้นให้ฉันได้ไม่พอ ทั้งที่มันก็พอสำหรับเธอ
อึ๊บ เฮ้ยทำไมเป็นนานจังเลยเนี่ยเออ ฮะ
และพลังปฏิภาณของเธอมันจะทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นสำหรับฉัน
เอ๊ะ อืม อืม ให้ไอ้ถุงขยะงี่เง่าแหกตาตื่นได้แล้ว
ว่าไกลปลุกกำลังนอนสบายเลย แล้วแก มาทำบ้าอะไรที่นี่กัน
ก็คาร่านะสิ มันจับฟริสไปแล้วอ่ะ
แล้วมาบอกฉันทำไมล่ะ
อย่าเข้าใจผิดฉันยังเห็นหน้านายอยู่นะ แต่เราได้ตายกันหมดแน่ถ้ายีนั่นคุมไทม์ไลน์ได้อะ
แหมน่ารักจริงๆ น่าสนใจชะมัดเลย เรามีโน้ตอุดม ไอ้คนทรยศ
อืม
และฆาตกร
เฮ้ยเฮ้ย อะเอ้ย
เฮ้อเฮ้อ
เฮ้ย เฮ้ย
What's up guys เอาเอานี่หน่อยอืม
ย่า
ฮะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ขอต้อนรับสู่ขุมนรก เป็นความผิดของเธอล้วนๆเลยล่ะ
ฮะ
ฉันแค่ต้องการวิญญาณแค่หกดวง แต่เธอกลับปราณีพวกมัน ถ้าหากด่าฉันแอเรียล เรามีจุดจบแบบนี้ก็เพราะเธอ ฉันจะไม่ปราณีเธอแน่ เพราะถ้าไม่ฆ่าก็ถูกฆ่านั่นแหละ
ฮะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ้ย เอ้ย ตอนนี้แหละแฟน อ้าวเฮ้ยตัดแขนเฉยเลย
พลังปณิธาน โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ
เราจะเอาไงต่อดีอ่ะ เออ นั่นมัน
ใช่ เจ้าหนูยังไม่ตาย สำหรับตอนนี้นะ เราต้องหาทางขอความช่วยเหลือก่อนแล้ว